ไม่มีขากล้อง
โอ้
รับทำนอกสถานที่
เด็ดเลย นะจะมีที่ไหนบ้ามาขนาดนี้
จะมีที่ไหน ใช่ครับช่างแปดริ้ว
ยกเว้นพวกผมเนี่ยแหละ น็อตมันไปไหนวะ
อะไร
ตรงนี้มันลง
อะไรตรงนี้มาจากนี้
แต่ผมว่าออกมาแล้วไงนี่ผมอยู่นี่ อ๋อ ใส่มานี่กันนะ เดี๋ยวนะ น้อยแต่ผมก็รับออกนอกอะพี่มาไม่ไหวก็ไปหาเอง
ครับ ครับ
วานก็ไปปทุม
ครับ
ไปอยุธยาไปเข้าเขตอยุธยาพอดี
น้ำท่วม
ล้าเลย เพื่อนผมมันชอบรื้อ
ครับ
เลยมาเอามาช่วยรื้อหน่อย
ไม่ประกอบ
ใช่แต่ไม่ประกอบ
หรือทำไม
รื้อไม่ประกอบมารื้ออย่างเดียว
ใช่
น็อตอยู่ไหนก็ไม่รู้
ไม่ ใช่ บ้า
ไอพี่เขาไฟเขวว่าหาทำอะไร
อืม นี่ก็เป็นวิดีโออยู่แล้วใครได้ยินปุ๊บนี่ไอ้
ใช่ฮานะ
เรียบร้อย ไม่พี่จะได้ไม่เครียด
ผมมัน อุ้ย ใบไม้ ใบไม้มันถูกตัว ใบไม้มันร่วง
เดี๋ยวก็เนี่ยใบไม้เข้าไปในเครื่องแล้วประกอบแล้วก็วน
ใช่
ใบไม้ไปด้วย
ใบไผ่ด้วย
โอ้ไม่น่าเชื่อนะที่มันมีไว้ต้นไผ่เยอะด้วย
ครับ
คือในนี้คันเบ็ดยังดีแถวนี้ก็มีเราต้องเลือกเอาอันที่ยาวที่สุดไม่ใช่แล้วก็ยกไม่ไหว
ใช่ ลุงแก้วคันเบ็ดได้ปลาดุก3-4 ตัวแล้ว คันไม้ไผ่
จริงนะให้คนตกเบ็ดได้อะ
ครับ
ใช้เบ็ดอะไรก็ตกได้
ได้
ผมนะนั่งไปวันที่ปลาไม่กิน จากวันนั้นก็เลยปฏิญาณว่าจะไม่มีการตกปลาในชีวิตนี้ ตกเท่าไหร่ก็ไม่กิน
สภาพกอง
เยี่ยม
ครับ เฮ็ดอย่างเนาะลุงนี่เนาะ ช่างมาจากแปดริ้วราคาเป็นกันเองเลย
ขอบคุณครับ
ครับ
บอกต่อครับลง TikTok ด้วยเฮ้ยไม่ได้ยิน
หรือเครื่อง
มานะไม่ได้
โอ้โห
มีนั่นด้วยอ่ะ
ตุ้ย
เฮ้ยเท่ว่ะ อันนี้เดียว
ตัวเล็ก
พร้อมพัง เฮ้ยพังก็ได้ไปหลายงานแล้ว
มีอะไรใส่น้ำบ้างไหมพี่
น้ำเดี๋ยวมีครับ อ๋อหมุนเดี๋ยวตักน้ำให้
มี หลายสูบ
หมุนจนเจอมาร์ค
ก็คือเนี่ย1 2 3 4นะครับ
ครับผม
ครับ
แต่ละจังหวะปิดเปิดของแต่ละสูบมันก็จะมี mark บอกที่เพจตรงนั้นเนี่ย ที่เฟืองครับ
ที่เพจข้างๆนะ
ต้องไม่อยู่
แล้วก็จะมีขนานอยู่
อ๋อ
ใช่คือตำแหน่งหนึ่งก็ต้องเสมออันหนึ่งพออีกสูบหนึ่งก็จะเสมออีกตำแหน่งหนึ่งตั้งอีกสูบหนึ่งก็จะไปทางนู้นอีกสูบหนึ่งก็จะกลับ
ครับ อ่า ครับ
ไอตัวอักษรอีกรอบ
มันจะตรงทุก mark นะ
ใช่มันจะตรงทุก mark แล้วก็รถพวกนี้ถ้าใส่ผิดยังไงก็จะหมุนไม่ครบรอบ
อยู่ที่ว่าจังหวะไหน
ยังไงก็ใช้ไม่ได้รถตามไม่ติด
ใช้ไม่ได้สตาร์ทไม่ติด
ตามไม่ติดครับรถพวกนี้ต้องใส่ mark ให้ถูก
อย่าให้มันติดนะถ้าติดขึ้นมาเนี่ย
ถ้าติดก็พัง
เรื่องเศร้าเลยนะพี่ โอเค
พังหมดเลยครับพังแน่นอน
พัง ยับในวาโวคต
พังแน่นอนถ้าไม่มีทางติด
เพราะลูกสูบขึ้นไม่
สูบนี้ได้อีกสูบมันก็จะไม่ได้
อันนี้กูปะวะ
อืม
ของอันนั้นของกูของ
เฮ้ย
เอ้ยแม่ของมึงของกูอยู่นู่น
นี่
ดูดีอยู่
กูอยู่นู่น
เรื่องน้ำแล้วทีนี้
ไกลไม่ไกลโอเคตอนนี้อยู่สูบเสียนะ
โอเคระวังนะเว้ยแม่งแน่นนะเว้ยนั่นน่ะมือนะเว้ยกูบอกเลยแม่ง
กูไข่ไอตัว จริงอ่ะ
แต่มันต้องใช้ตัวนั้นแหละไม่ใช้ตัวนั้นไม่ออกเพราะไอ้กอแก้มไม่ถึงนะ ใช่ป่ะ
โอเคมีเบอร์10กับสัปดนยาเลย แก้ธรรมดาดีกว่า
อันนี้ไม่ได้นะอันนี้มันชน
อ๋อโอเค
ต้องใช้ตัวนั้นแหละเอ้ยเอาอันนี้
อันไหน เดี๋ยวเนี่ยอันนั้นไม่ถนัด
เฮ้ยมันต้องอันนี้อย่างเดียวไม่งั้นไม่ออกบอกเลย
โอ้โห เจ้าทำไมวะ อันยาวๆแค่นะ
แล้วดันไปอย่างเดียว
แล้ว
ระวังมือเฮ้ยอันตรายจริงเพื่อน
ไม่มีล็อกแหน่ทำแค่นี้
เสียวจริงเลยกลัวเพื่อนมือแหก
คม
มือแหกกูก็สำออยโอ้ยทำไม่ได้แล้วกลับบ้าน กูบอกแล้วกูลื้ออย่างเดียวกูไม่ประกอบแล้วก็กลับเลย
โอเคครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรติดต่อไว้ที่ด้านล่างสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
โอ้ยเจ็บ สำออย
สายหรืออะไร
หรือจะ